เชื่อแม่นันนะคะ ถ้าเราทำขายแล้วเราใส่ผักตัวนี้ให้ลูกค้านะคะ โอ้โห รับรองประทับใจค่ะ ค่ะ ห่อนี้เป็นหน้าตาของตัวผักกาดดองแห้งนะคะ เขาก็จะขายเป็นแพ็คๆแบบนี้ค่ะ แพ็คหนึ่งประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ตาอะไรเอ่ย ตาจึงไทหัวนะคะ ตาล้อบินคู่ อันนี้สามีแม่นันไปซื้อมา เดี๋ยวแม่นันจะลองแกะดูว่ายี่ห้อนี้โอเคไหมนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะโอเคอะค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาผักกาดดองแห้งจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะหมักเกลือดองไว้เห็นไหมคะ เกลือเยอะเลยค่ะ อาหารเขาถึงถนอมได้นานไงคะ อันนี้คือผักกาดดองแห้ง แล้วก็เดี๋ยวแม่นันจะนำมาล้างเกลือออก แล้วก็แช่น้ำข้ามคืนไว้นะคะ ใช้ได้ค่ะ ยี่ห้อนี้ใช้ได้เลย เป็นต้นสวยสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่นันล้างน้ำก่อนค่ะ เราก็ล้างตัวเกลือที่ติดอยู่ตามใบออกให้หมดเลยนะคะ เปิดน้ำให้ไหลผ่าน สังเกตน้ำไหมคะ น้ำจะสีดำเลย ก็คือดำจากตัวสีของผักด้วย แล้วก็ดำจากการหมักดอง จากตัวเกลือด้วย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเทน้ำออกค่ะ นี่แม่นันล้างเกลือออกหมดแล้วค่ะ ก็คือตามซอกใบตามอะไรแม่นันก็ใช้น้ำไหลผ่าน แล้วเราก็จะแช่ทั้งหัวแบบนี้ค่ะ ลงในน้ำสะอาด ลงในน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ แช่ข้ามคืนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าผักเนี่ย จากที่เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเนี่ย เขาจะสด เขาจะสดขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่นันเปิดน้ำ แล้วก็เราจะปล่อยข้ามคืนไว้เลยค่ะ เราเปิดน้ำให้ท่วมตัวผักนะคะ แล้วก็แช่ข้ามคืน นี่ค่ะ ผักกาดดองที่แม่นันแช่น้ำข้ามคืนไว้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราแช่เขาเนี่ย เขาจะสดขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ คือพอแช่ข้ามคืนมาจนถึงเช้าแล้วเนี่ย เราสามารถหยิกใบเขาอะค่ะ หยิกใบเขาแล้วชิมดูได้เลยว่ายังมีรสเค็มติดอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ย แม่นันอยากแนะนำให้ลวกน้ำร้อนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราจะนำมาหั่นแล้วก็ต้มในน้ำพะโล้อีกทีหนึ่ง ทีนี้อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะล้างน้ำตรงนี้ออกก่อน ตรงขั้วยังไม่ต้องตัดนะคะ เราจะลวกทั้งทั้งหัวแบบนี้ก่อนเพื่อสะดวกตอนที่เรานำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใบเขาจะได้ไม่ไม่ไม่แตกแล้วก็ทำให้หยิบจับง่ายนะคะ เดี๋ยวแม่นันล้างแล้วก็จะลวกให้ดูก่อน แม่นันเทน้ำออกแล้ว เห็นไหมคะ เราเทน้ำออกแล้วเราก็บีบ ถ้าเขายังเหลือน้ำอยู่ในในตัวเนื้อผักเราก็บีบออก เพราะมันจะยังคงความเค็มไว้เราไม่เอา เดี๋ยวเราจะไปลวกในน้ำที่ต้มเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำผักกาดดองแห้งที่สำหรับไว้ทานคู่กับขาหมูนะคะ ไม่ค่อยมีใครใช้ผักกาดดองแห้งแบบนี้ในการขายคู่กับข้าวขาหมูสมัยนี้นะคะ สมัยนี้ทุกคนเอาเร็วอะค่ะ บางเจ้าก็ใช้คะน้าต้นเล็กๆ มันไม่ค่อยดั้งเดิมเท่าไหร่นะคะ ที่บ้านแม่นันจะใช้ผักนี้เพราะว่าผักนี้อร่อย ยิ่งทานกับข้าวขาหมูยิ่งอร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่นันนำมาลวกก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะนำผักกาดดองที่เราแช่น้ำข้ามคืน แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี้จริงๆแล้วเนี่ยแม่นันชิมดูแล้ว หลังจากแช่น้ำข้ามคืนมาแล้วนะคะ เขาไม่เค็มแล้ว เขาไม่เปรี้ยวแล้ว แต่แม่นันอยากนำลงมาลวกในน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้คนที่เอ่อได้ทำเหมือนขั้นตอนเหมือนแม่นันแล้ว แล้วปรากฏว่าชิมดูเนี่ยยังออกรสเค็มๆเปรี้ยวๆอยู่ ให้รู้ว่าวิธีการลวกทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำลงมาลวกในน้ำเดือด โดยที่ไม่ต้องตัดหัวเขานะคะ เรานำลงมาลวกเลยค่ะ นะคะ จะได้รู้ขั้นตอนเกิดว่าเอ่อใครทำตามขั้นตอนแม่นันแล้วยังรู้สึกว่ายังเปรี้ยวอยู่ ยังเค็มอยู่ เราก็นำลงไปลวกเลยค่ะ สวยนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเรานำขึ้นนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบเรานำขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเวลาทำของร้อนๆอยู่หน้าเตากับน้ำมันกับน้ำร้อนๆต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ ต้องสติมากๆค่ะ เวลาทำงานพวกนี้ค่ะ งั้นแม่นันจะใจเย็นมากเลยเวลาทำอาหาร ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน ค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการหั่นนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ถ้าเราเด็ดเป็นใบๆออกมาเนี่ย ดูนะ ปัญหาคือ มันจะมีส่วนที่เป็นแข็งๆตรงหัวเขาติดมาด้วยตรงนี้ ซึ่งถามว่าเอาไปต้มเลยไม่ได้เหรอคะ ได้ค่ะ แต่เวลาทานแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าตรงส่วนเนี้ยมันแข็ง มันไม่อร่อย มันเสียอรรถรส เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งเล็มทีละใบทีละใบ ทีละก้าน ทีละก้าน ซึ่งถามว่าไม่ต้องเสียเวลาขนาดนั้น แม่นันถึงแนะนำให้ว่าเราบาก ส่วนหัวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราค่อยมา มาเลาะอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแม่นันทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ดูนะคะ เราดูจาก เราแหวกดูก็ได้ค่ะ ว่าข้างในเนี่ย มันสุดตรงก้านใบตรงไหน น่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็ เราก็บาก ปึ๊บ มีผักไว้นะ ตรงนี้ดูนะคะ ไม่มีส่วนแข็งๆเลยเห็นไหมคะ เพราะเราตัดทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ซอยเขาเลยค่ะ ซอยส่วนนี้ให้หมดอร่อยมาก ผักกาดดองแห้งเนี่ย ที่คนจีนเขาเรียกใช้กัวกัวฉายเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นใจผัก อร่อย เอาไปผัดหมูสามชั้นก็อร่อย แค่ใส่กับเกลือแล้วก็พริกไทยผัดเข้าด้วยกัน หนุ่มที่บ้านจะชอบมาก พี่ภูมิชอบมากเลยค่ะ โอเค ทีนี้ส่วนนี้เราก็ค่อยๆมาเลาะเอาส่วนนิ่มๆเขาออก จนกระทั่งเหลือส่วนแข็งๆเราก็ไม่เอานะ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็มาเลาะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลาะ เราก็หั่นขวางได้นะคะ คือถ้าทำบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าพอเราทานบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เองว่าส่วนไหนอร่อย ส่วนไหนทานแล้วมัน มันเสียอรรถรสเราก็ไม่เอาเนี่ยค่ะ เราค่อยๆเลาะออกมาสุดละ ส่วนด้านนี้จะแข็งละ ไม่เอา ถ้าอย่างเงี้ย โอเคใช้ได้ เราก็หั่นเขานะ อย่างนี้ไม่เอาทำอาหารสนุกนะคะ แต่ต้องใจเย็นนะ คือถ้าใจร้อนปุ๊บเนี่ย ใจเราส่งไปถึงอาหารด้วย อาหารก็จะออกมาไม่อร่อย เชื่อแม่นันเหมือนเราอาหารมันก็คือศิลปะอย่างหนึ่งอะค่ะ เวลาแม่นันทำ เพราะอยากให้ได้ อยากให้ อยากให้ อยากให้ได้กันเยอะๆอะค่ะอืมชิ้นใหญ่จัง ก็แบ่งเขา เยอะนะคะเนี่ย สี่หัว ในหนึ่งแพ็คจะมีสี่หัว แล้วแต่หน้าเขาน่าจะชั่งเป็นน้ำหนักอะค่ะ เลาะแต่ที่นิ่มๆ นี่เราอย่างเงี้ยเค็มๆไม่เอา ไม่เอา นะคะ ไม่เอา เหลือหัวหนึ่งเนาะ ติดมากับผัก ถ้าเราไม่ล้างเราไม่ลวกเนี่ย เราจะไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเวลา เราซื้อจากข้างนอกเนี่ยต้องระวังนิดนึง คือเนื่องจากว่า เจ้าของอ่ะเขาไม่มาทำ เขาไว้ใจ เขาไว้ใจพนักงานแล้ว ซึ่งพนักงานก็คือ คนต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ เขาเขาไม่คำนึงถึงความสะอาดเหมือนเรา เพราะฉะนั้นอันไหนที่เราทำเองได้ทำเองดีกว่า เชื่อแม่นันนะคะ ถ้าเราทำขายแล้วเราใส่ผักตัวนี้ให้ลูกค้านะคะ โอ้โห รับรองประทับใจค่ะ เพราะไม่ค่อยมีใครทำผักแบบนี้ให้เขา จริงๆ ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือที่หั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะนำลงไปผัด กับตัวน้ำพะโล้ที่เราต้มขาหมูไว้นะคะ ดูนะคะ แม่นันเอาตัวผักใส่หม้อไว้ เสร็จแล้วแม่นันจะตักน้ำพะโล้ที่เราทำกันไงคะ ลงมาเคี่ยวเข้าด้วยกันค่ะ เพราะน้ำเราอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่นันใส่ให้หมดก่อนนะ เราใส่พอให้เขาฉ่ำๆ ใส่พอให้เขาฉ่ำๆแล้วเราก็เราก็ผัดเขาไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราเราลองชิมรสชาติดู ถ้า ขาดเค็มขาดหวาน แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เราค่อยปรุงนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะลองทำให้ดู เห็นไหมคะ แม่นันราดฉ่ำๆไว้ เดี๋ยวเราจะต้มเขา นี่ค่ะ เราต้มไปเรื่อยๆนะคะ คอยคนเขาด้วยนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดแล้วเราใช้ไฟอ่อนก็ได้ค่ะ ให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆจนตัวผักเนี่ยเขานิ่ม จนตัวผักเขานิ่มระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าเราได้น้ำพะโล้ น้ำพะโล้ น้ำพะโล้เขามีรสชาติอยู่แล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย เรารอตัวผักนิ่มแค่นั้นเอง แต่ถ้าว่า ผักนิ่มแล้วชิมดูแล้ว อืม อยากได้เค็มอีกนิดนึง อยากได้อะไรอีกหน่อยนะ เราก็เติมซอส เอ่อ ตัวซอสปรุงรสฝาเขียวลงหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย เท่านั้นเองนะคะ ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาที นุ่มได้ที่เลยนะคะ แม่นันชิมแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยจากน้ำขาหมูที่เรานำลงมาเคี่ยวด้วยกันนะคะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ อย่างนุ่มได้ที่เลยนะคะ แล้วเราก็แยกไว้ใส่หม้อต่างหากก็ได้นะคะ เวลาที่เราขายเนี่ย เราโปะขาหมูใส่ข้าวปุ๊บ เราก็ตักผักนี้ไว้ข้างๆจานนะคะ โอ้ น่าทานนะคะ